สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำการ ลอกสติกเกอร์กลุ่มนะครับ ฝนเพิ่ง หยุด โอ้ ไอตอนไปนี่ไม่เคยเจอเลย <laughs> นะครับ จะลอกสติกเกอร์ของกลุ่มตัวนี้นะครับจุดกลางเต็นท์แล้วก็ตัวนี้นะครับ สองอันนะครับ จะลอก เอาไปแปะฝาท้ายตัวใหม่นะครับที่ แต่ว่า ผมจะลอกด้วยอะไรนะ ใบคัตเตอร์นะครับใบคัตเตอร์ ใบคัตเตอร์ขูดดูมันจะขูดได้ไหมเพราะว่าสติกเกอร์มันติดนานแล้วด้วย ใบคัตเตอร์อย่างนี้นะครับ เอาตัว จุดกลางเต็นท์ก่อนแล้วกัน ได้ไหมเนาะ เฉือนไปเลย เฉือนให้มัน ให้คมมันลงที่กระจกนะครับไม่ต้องกลัวมันเป็นรอยครับคัตเตอร์ไม่สามารถทำ กระจกเป็นรอยได้ ระวังแต่ชึบ กาวยังเหนียวอยู่เห็นไหม ถ้าเราคัตเตอร์มาลอกครับกาวจะใช้ได้นะครับ นะครับ ถ้าเกิดใครคิดนะครับ ว่า อยากได้สติกเกอร์ตัวเก่านะครับที่ติดอยู่กระจกนะครับ ถ้าเป็นตัวรถก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ ว่าจะลอกยังไงก็นี่แหละครับวิธีนี้เลยนะครับเพราะถ้าเราดึงยืดนะครับมันจะขาดมันจะยืดสติกเกอร์มันถ้าเราดึงลอกมันจะยืด ระวัง ใกล้แล้วใกล้แล้ว สติ๊กเกอร์กลุ่มบางทีไปสั่งใหม่มันก็ เสียตังค์ เปลี่ยน ของเก่ามันใช้ได้นะครับ แค่เราย้ายที่ใหม่ โอ้ติดไม่ถนัด มาตรงนี้ก็ลอกง่ายแล้วนะครับ ฟึด เรียบร้อยนะครับ ส่วนคราบกาว แทบจะไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวมีนิดๆหน่อยก็เอา น้ำยาเช็ดออกนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวฝาท้ายนะครับที่ผมเอามาวางไว้เตรียมติดเนี่ย ก็อาจจะมียับนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับ สติ๊กเกอร์มันกรอบนะครับ โอเค ครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ กาวยังเหนียวอยู่ ต่อไปก็เป็นตัวสีเหลืองเนี่ยตัวนี้ อันนี้น่าจะต้องขึ้นนะครับ โอ้ย ขับแคบ ได้ป่ะเนาะตัวนี้ มันมีตัวเล็กด้วยนะครับมีตัวเล็กเอาแต่ตัวใหญ่นะ ตัวนี้น่าจะแกะ ได้สวยกว่ากลุ่มจุดกางเต็นท์อยู่เพราะ มันยังเป็นสติกเกอร์แบบ สองชั้นนะครับมันแข็งนะครับเป็นสติกเกอร์สองชั้น วางมีดโกนนี่วางใบคัตเตอร์นี่ต้องให้มัน ขนานกับกระจกไปเลยนะครับห้ามให้มีข้างใดข้างหนึ่งยกไม่งั้นมันจะเฉือนเข้าเนื้อสติกเกอร์ เกิดใครจะลอกนะครับอันนี้ก็เป็น เทคนิค บางคนคิดว่ากระจกเป็นรอยไม่เป็นครับ เหล็กไม่สามารถทำอะไร ให้กระจกเป็นรอยได้นะครับนอกจากเศษกระจกด้วยกันนะครับกระจกแตกมากรีดเนี่ยเป็นรอยแน่ครับ ชุบนี่ เรียบร้อยครับ นี่ โอ้ย แล้ว เราก็ต้องมาลอกสติกเกอร์ เดี๋ยวเอามาทาบก่อนว่าตัวนี้พอไหม ไม่พอครับถ้าจะเอาใส่ตรงนี้เดี๋ยวมันก็โดนบานพับอีกนะครับเพราะว่าผมต้องยิงบานพับใส่ เดี๋ยวใส่ข้างล่างนะครับใส่ข้างล่างดีกว่า ฟิล์มกันรอยยังไม่ได้ลอกเลยตั้งแต่ ซื้อมา แต่เริ่มทำนานแล้วด้วย จริงๆเขาให้ลอก อะไรนะ ภายในกี่ชั่วโมงนี่แหละนะครับ ประมาณ15 ชั่วโมงไหมเขาให้ลอกนะครับ ผมเล่นไปกี่เดือนแล้วไม่รู้ จะครึ่งปีแล้วมั้ง ใส่เลนใสด้วย ลืมไป ตรงนี้ผมก็จะยิงกรอบนะครับ มันจะ เดี๋ยว มันจะมาโดนน็อตอีก ใส่แผ่นอะคริลิกนี่แหละ โอ้ติด เหนียวเลย ตัวหนังสือตัวเล็กขาด ไม่เป็นไรหมายเลขกลุ่มมันยังอยู่ เรียบร้อยครับได้2ตัว โอเคแล้วผมว่า พอละ แค่นี้แหละ เดี๋ยวถ้า มีความพยายามพอ เดี๋ยวจะไปเอาตัวโน้นออกอีกว่า พอแล้วครับวันนี้น่าจะเอาประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวมันลอกไม่ทันนะครับ ก็ได้สติกเกอร์มาแปะอยู่ฝาท้ายแล้ว คือถ้าลอกสติกเกอร์ตัวนี้หมดนะครับพอลอกเสร็จปุ๊บ ผมก็จะติด แผ่นตัวนี้แต่ว่ามันจะมีอีกแผ่นหนึ่งนะครับจะติด ด้านหัวเก๋งก่อนนะครับจะยึดใส่กับด้านหัวเก๋งก่อนอันแรกเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเผื่อมายึดด้านข้างเสร็จถ้าเกิดว่ามันยังไม่เสร็จปุ๊บตรงนี้ยังโบเดี๋ยวลมมันจะต้านนะครับ เผื่อได้ออกไปแคมป์ไปอะไรนะครับ โอเคครับก็คงมีประมาณนี้แหละมาให้ดู เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อท่านใดอยากได้สติกเกอร์มาเผื่ออยู่กับกระจกหรือว่าจะย้ายนะครับจะย้ายสติกเกอร์นะครับเฉพาะกระจกนะครับเฉพาะตัวที่เป็นกระจกนะครับ เผื่อจะย้ายสติกเกอร์ไปติดที่อื่นอย่างเงี้ยนะครับแต่ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นแผ่นอะคริลิกถ้าจะย้ายอีกคงไม่ได้แล้วนะครับเพราะถ้าขูดไปแผ่นอะคริลิกเป็นรอยเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ ผมจะต้อง ลอกทิ้งไปเลยนะครับ ไม่เป็นไรยังได้ของเก่ามาอยู่นะครับ โอเคครับผมก็คงมีประมาณนี้ครับ ค่อยๆทำไปวันละนิดวันละหน่อยครับ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ